ฮาวเผยซ้อมท่าไม้ตาย 2 วีคก่อนปราบหงแดงซิลคาราบาวคัพ อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปังคุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าถือเป็นสูตรสำเร็จที่เอาไว้เด็ดปีกหงแดงโดยเฉพาะเลยทีเดียวสำหรับแท็กติกของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลที่ออกมาเผยว่าพลพรรคสาลิกาดงมีการซ้อมลูกตั้งเตะมาเป็นเวลา 2 สัปดาห์ก่อนจะสำลิดผลด้วยการคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูล 2-1 เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นิวคาสเซิลได้ประตูจากแดนเบิร์นนาทีที่ 45+1 และประตูที่ 2 จากอเล็กซานเดอร์อีซักในนาทีที่ 53 ส่วนลิเวอร์พูลมาได้ประตูตีไข่แตกจากเฟเดริโกเคียซ่าตัวสำรองในนาทีที่ 90+4 โดยหลังจบเกมอาร์เนอร์สล็อตที่พาทีมแพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ 2 ในทุกรายการยอมรับเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังและทีมนั้นไปเล่นตามเกมคู่ต่อสู้ ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวกุนซือสาลิกาดงเปิดเผยว่าลูกตั้งเตะที่ทำให้นิวคาสเซิลได้ประตูขึ้นนำจากลูกโหม่งของแดนเบิร์นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกเกิดจากการฝึกซ้อมกันมาถึง 2 สัปดาห์ พวกเราฝึกซ้อมกันอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 2 สัปดาห์เพื่อเตรียมรับมือกับเกมนี้และหากคุณได้เห็นพวกเราซ้อมคุณคงจะคิดว่ามันเป็นไปได้ที่แดนเบิร์นจะยิงประตูได้เขาไม่ได้ซ้อมแบบนั้นเขาคือผู้ยิ่งใหญ่สำหรับนิวคาสเซิล สำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้องรับบทพระรองมาตลอด 70 ปีที่ผ่านมาเมื่อพวกเขาเข้ารอบชิงทั้ง FA คัพและลีกคัพรวมทั้งสิ้น 5 ครั้งแต่สุดท้ายก็ทำได้แค่รองแชมป์ก่อนจะมาปราบลิเวอร์พูลไปอย่างสุดมันในเกมล่าสุดนะครับ ความสำเร็จในครั้งนี้ต้องบอกว่ามันเติมเต็มความพยายามของเจ้าของและบอร์ดบริหารมาโดยตลอดโดยเฉพาะเอ็ดดี้ฮาวที่เข้ามาสร้างทีมได้อย่างแข็งแกร่ง และในฤดูกาลนี้ไม่ใช่แค่แชมป์คาราบาวคัพเท่านั้นพวกเขายังมีลุ้นทำอันดับติดท็อป 4 ด้วย นอกจากนี้เอ็ดดี้ฮาวยังทำให้ชาวเมืองอังกฤษแท้ๆได้ภาคภูมิใจเพราะนี่คือผู้จัดการทีมเมืองผู้ดีคนแรกที่ได้แชมป์นับตั้งแต่แฮร์รี่เรดแนปพาพอร์ตสมัธคว้าแชมป์ FA คัพปี 2008 อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่แขมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ